เปิดโปรไฟล์แฟนใหม่เต้ยจรินทร์พร เรียกได้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ถูกจับตามองเรื่องหวานใจคนใหม่สำหรับนางเอกสาวเต้ยจรินทร์พรจุนเกียรติที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้บินลัดฟ้าไปเที่ยวต่างประเทศพร้อมกับโพสต์รูปทริปนี้รัวๆทำให้หลายคนสงสัยว่าใครกันเอ่ยเป็นช่างภาพส่วนตัวให้กับสาวเต้ยเพราะดูจากทริปแล้วเธอไม่ได้ลงภาพกับเพื่อนสนิทในวงการแต่อย่างใดก่อนที่จะมีข่าวลือออกมาว่าแฟนใหม่เต้ยที่กำลังศึกษาดูใจคือเจโตปณิธิผู้กำกับหนุ่มไฟแรงดีกรีเป็นอดีตนักกีฬาฮอกกี้ทีมชาติไทยโดยเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาวเต้ยจรินทร์พรได้ออกมาเปิดใจล่าสุดถึงสถานะความรักโดยสาวเต้ยได้ระบุว่ารู้สึกว่าประเทศไทยมีโคนันเยอะมากเลยก็เปิดวาร์ปไปแล้วก็ตามนั้นเลยค่ะเราเจอกันมานานมากแล้วค่ะที่เขากำกับเรื่องแรกก็คือกำกับเต้ยเจอกันเมื่อเป็นสิบปีแล้วค่ะแล้วเพิ่งได้มาคุยกันเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วต้นปีนี้ประมาณนี้ค่ะไม่ได้มีแม่สื่อเพราะไม่ได้บอกใครเลยไม่มีใครรู้เพื่อนๆก็รู้ท้ายๆแล้วนะเพราะไม่บอกใครเลยเราอยากค่อยๆดูกันไปทางนี้หลายคนอาจสงสัยว่าเจโตแฟนใหม่เต้ยคือใครวันนี้เราพาไปทำความรู้จักกับเขากันโดยเจโตมีชื่อจริงว่าปณิธินวสมิทวงศ์จบการศึกษาระดับปริญญาโทจากประเทศอังกฤษและไปศึกษาต่อด้าน Interaction Design เนื่องจากสนใจในงานออกแบบและงานวิดีโอมาตั้งแต่เล็กๆ ปัจจุบันเจโตเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท แปดแปดแปด Creation และเป็นผู้กำกับโดยกำกับงานมาแล้วหลายต่อหลายชิ้นไม่ว่าจะเป็นโฆษณา มิวสิกวิดีโอ รวมถึงละคร นอกจากนี้เจโตยังเป็นนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติไทยอีกด้วย โดยเขาและทีมเคยคว้าเหรียญทองเอเชียนวินเทอร์เกมณเมืองซัปโปโรประเทศญี่ปุ่นมาได้เมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยเจโตได้เคยเผยว่าเริ่มหลงรักการเล่นโรลเลอร์เบลดก่อนแล้วนำไม้ถูพื้นมาลองเล่นเป็นไม้ฮอกกี้จากนั้นจึงได้ไปลองเล่นไอซ์สเก็ตและฝึกฝนจนได้เป็นนักกีฬาในที่สุดและนอกจากไอซ์ฮอกกี้แล้วปัจจุบันเจโตก็ยังสนใจกีฬากอล์ฟและร่วมลงทุนขายเสื้อผ้าและอุปกรณ์สำหรับกอล์ฟอีกด้วยงานนี้เรียกว่าโปรไฟล์ดีมากทั้งหล่อและเก่งรอบด้านจริงๆ